สิบ ข้อห้ามเมื่อเป็นไข้ วันนี้น้องภูมิใจขอนำเสนอ สิบ ข้อห้ามสำหรับคนเป็นไข้ เพื่อให้ร่างกายได้กลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นค่ะ ข้อ หนึ่ง อาหารย่อยยาก โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมัน เช่น ของผัด ของทอด นม เนย กะทิ ถั่วคั่ว เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจากการเสียพลังงานไปกับการย่อยอาหาร และไขมันจะทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ยาก เสมหะเหนียวข้น หายใจไม่สะดวก ข้อ สอง ห้ามกินอาหารรสจัด เช่น เผ็ด เปรี้ยว เค็ม เพราะจะทำให้เกิดการระคายคอมากขึ้น อีกทั้งของรสจัดจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะห่วงน้ำ ปัสสาวะน้อยและสีเข้ม ความร้อนในร่างกายจะสูงขึ้น และการอักเสบก็จะรุนแรงขึ้นได้ค่ะ ข้อ สาม ห้ามดื่มน้ำหวาน เพราะจะทำให้เสมหะเหนียว และภูมิคุ้มกันมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคลดลง ข้อ สี่ ห้ามดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงยาที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เช่น ยาดองเหล้า เพราะจะทำให้ร่างกายมีความร้อนมากขึ้น ข้อ ห้า ห้ามดื่มน้ำน้อย เพราะน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดความร้อนของร่างกาย และยังช่วยขับของเสียและความร้อนออกมาในรูปแบบเหงื่อและปัสสาวะ ช่วยให้ไข้ลดลงได้ไวขึ้น ข้อ หก ห้ามอาบน้ำตอนที่มีไข้สูง เพราะผู้ป่วยมักจะรู้สึกหนาวมากหลังอาบน้ำ ทำให้รูขุมขนปิด และร่างกายระบายความร้อนออกไม่ได้ ไข้จึงไม่ลด หรืออาจจะมีไข้สูงขึ้นก็เป็นได้ ดังนั้น แค่เช็ดตัวก็พอค่ะ ข้อ เจ็ด ห้ามนอนห้องแอร์หรือเปิดพัดลมเป่าหน้าเด็ดขาด เพราะจะทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจแห้ง และเกิดการอักเสบได้ง่าย ข้อ แปด ห้ามนอนในที่อับชื้น เพราะจะหายใจไม่สะดวก และร่างกายระบายความร้อนได้ไม่ดี ข้อ เก้า ห้ามห่มผ้าหนาเกินไป เพราะร่างกายจะระบายความร้อนไม่ได้ แต่ถ้ารู้สึกหนาวมากให้เน้นห่มบริเวณอกและคอให้อุ่น ข้อ สิบ ห้ามทาโลชั่นหรือเครื่องประทินผิว เพื่อให้ผิวหนังสามารถระบายความร้อนได้ดี เป็นไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากฟัง สิบ ข้อห้ามเมื่อเป็นไข้ไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สาระดีๆจากน้องภูมิใจนะคะ